ปี้เจ้า ปี้ อีปี้
โอ้อะยัง
มีส่งพัสดุมาเจ้า
เออเอาไว้ฮะนะเอาไว้ฮะนะเอายองไว้ที่โต๊ะฮะเนอะ
เออมัน มันได้เซ็น
โอ้บาเซนบาเซนบาเซน
เนี่ยมันเซ็นชื่อก่อน
โอ้บาเซนอย่างสักอย่างเซนเต็นไปเลยช่วงนี้บ่เอากลัวโควิดมันติดกันง่ายเซ็นเลย
เซ็นเลยเนาะ
เซ็นแล้วก็เอายองมาหั่น
เซ็นแล้วนะ
เออเซ็นละยองมาหั่นเลย
เอาวางเนี่ยนะ
เออแล้วก็ถ้าช่วงนี้บ่จำเป็นก็บ่ต้องมาเนอะห่างกันสักพัก
เจ้าโอ้ยอีปี้นี่อย่างเดียว
อุ้ยอีล่ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาหัว มันเป็นไผ่ส่งอย่างมาเนี่ยเดี๋ยวก่อน โอ้ยอีล่ำเหลือ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนก่อน อีล่ำเหลือ